ครัวคุณต๋อย ครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบพระคุณมากครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายๆแบบนี้นะครับ เราจะบอกว่าอาหารไทยเรายิ่งใหญ่ที่สุดในโลกครับ
ใช่แล้ว
บางทีเราก็เราก็พอไปต่างจังหวัดนะครับบางทีเราก็เอ๊ะรายการเราเป็นรายการวิทยุหรือเป็นรายการทีวีนะ
ทำไมล่ะครับ
เอาเอ้ยทีวีทีวี
บางบ้านเนี่ยเขาเปิดเราเป็นเพื่อนไว้อะไรเงี้ยผมก็เดิน
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ผ่านแล้วก็
แอ
อ้าวคนดูไปไหน
เขาเขาไปห้องน้ำพอดี
อ่
โอ้ห้องน้ำ
เลยเขาไป
า
พอดี
ห้องน้ำพอดีแต่ว่ารายการของเราเปิดดูก็ได้ทั้งสาระและก็ความบันเทิงครบถ้วน
ครับ
แน่นอน
ครับ
สาระความรู้ความบันเทิง
ครับ
หงุดหงิด
นะ
เอ่อบางคนหงุดหงิดด้วย
เอามีหุ่นหงิดด้วยฮะ
มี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 บางคนแบบว่าเอ้ย
ครับ จดไม่ทัน
คุณไตรภพทำไมต้องร้องเพลงตลอดเวลาบาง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 วันก็ร้องเพลง
อ้าว อ้าว
แหมน่ารำคาญจังเลยแต่ว่าฉันมีเรื่องราวดีๆในชีวิตเยอะเขาจะอยากรำคาญมากเลยอยากดู
โอ้
โอเคโอเคโอเคงั้นเราตอบจดหมายกันเลยดีกว่าว่าอะไรเป็น
อะ
ครับมา
อะไร
ฮะ
ดีไหมฮะ
ดี
มีคนเขาบอกมา
ไม่เป็นไรฮะ
เออ
เรื่องร้องเพลงเรื่อง
ไม่ร้องแล้วครับ
อ๋อโอเคโอเค
ครับ
เลิกเลยเด็ดขาด
เออไม่ไม่ไม่ร้องเนี่ย
ไม่ได้พูดจริงๆเพราะว่าทางทางโปรดิวเซอร์เองเขาก็บอกว่าอย่าร้องเลยเพราะว่าทางตอนนี้ทั้งแกรมมี่ทั้ง อาร์ เอส ทั้งอะไรเต็มไปหมด
อ๋อ เขาก็ทำไมฮะ
ติดต่อกันเขาติดต่อเข้ามาครับ
ติดต่อเข้ามาเพื่อจะให้เป็นนักร้องเหรอฮะ
ติดต่อจะพาไปไงฮะ
จะให้หยุดร้อง
จดหมายนะครับสวัสดีค่ะคุณคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แฟนดิฉันหรือว่าสามีเนี่ยเขาเป็นคนละเอียดถี่ถ้วนมากเลยค่ะ
ครับ
อ๋อ
เรียกได้ว่าลงรายละเอียดทุกเม็ดไม่ว่าจะทำอะไร
อืม
เรื่องอะไรรายละเอียดจนไม่มีใครอยากจะพูดอยากจะคุยด้วย
ครับ
อ๋อ
ไม่รู้จะละเอียดไปถึงไหน
พ่อจอมละเอียด
เออเมื่อวานดิฉันหิวน้ำ
อ๋อ
ครับ
ฉันก็เลยบอกว่าพ่อไปซื้อน้ำอัดลมให้หน่อยสิ
อือฮึ
อ๋อ
อยากกินน้ำอัดลมอ่ะสามีก็บอกว่าน้ำอะไรอ่ะโค้กหรือสไปซ์
เออมันกัน อ่า
ฉันก็บอกโค้ก
อืม
สามีก็บอกแบบขวดหรือกระป๋อง
อ๋อ
ฉันก็บอก ขวดก็ได้
อ่าอ่า
สามีบอกแบบ zero หรือธรรมดา
โอ้ย
อ่า
ฉันก็บอก ก็ธรรมดาสิ
อ่า
สามีก็บอกห้าร้อยซีซีหรือพันซีซี
โอ
โอ้โห้ โอ้
ฉันก็บอกโอ๊ยถามทำไมน่ารำคาญ
เออ
ไปไปเอาน้ำเปล่ามาแล้วกัน
เออเออเออ
สามีก็บอกว่าน้ำเปล่านี่จะแช่เย็นหรือว่าจะเป็นน้ำอุณหภูมิห้อง
นาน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 ไม่หยุด
โอ้ โห โอ้โหตายตาย
ฉันก็บอก ถามมากไปเดี๋ยวฟาดด้วยไม้กวาดเลย
อ่ะ
อืม
สามีก็บอกว่าไม้กวาดพลาสติกหรือไม้กวาดทางมะพร้าว
โอ
อ๋อ
้
อ่า
ท้าทาย
ไม่หยุด
ฉันก็เลยบอกว่าฉันตายดีกว่า
อ่า
สามีก็บอกว่าจะเผาหรือจะฝัง
โอ้โห
โอ้โห
ฉันก็เลยบอกว่าเออคือแกอยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปตายจริงๆ
หมดเรื่องหมดราวไป
เขาถามมาว่าสามีถามว่า
ครับ
จะไปอะไรจังหวัดตราด
อ่า
ตราดนะตราด
อ่าอ่า
ตราด
จังหวัดตราด
เออ
อ่า
อะไรกินอะไรถือว่าไม่ผิด
อ่าจะไปวันไหนล่ะ
เออ
ก็น่าจะไปไปเดือนไปเดือน
ไปเดือนไปเดือนไหนไปเดือน
วันวันวันหยุด
ไปเดือนเดือนหน้า
ไหน
เดือนหน้าแล้วไปตอนเช้าไปตอนเช้าหรือไปตอนเย็น
เดือนหน้าหน้าหน้าอะไร
น่าจะออกตอนเช้า
ล่ะ ไปตอนเช้า
เออ
ฮะ
กี่โมงอ่ะ
เออ
โอ้ยไม่กินแล้ว
ไปไปต้องไปร้านนี้ต้องไป
อ่า
ครับมา
ถ้าไปจังหวัดตราดนะฮะถ้าไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ถือว่าผิด ร้านนำโชคจังหวัดตราดครับเข้าจังหวัดตราดนะครับพอเห็นโรงพยาบาลตราดนะครับทางด้านซ้ายมือก็ให้ขับตรงไปนะครับจนถึงสี่แยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนวิวัฒนะจากนั้นครับตรงไปเรื่อยๆจนผ่านสี่แยกก็จะเห็นร้านนำโชคอยู่ทางด้านขวามือ มาจังหวัดตราดถ้าไม่กินปูนิ่มทอดกระเทียมที่ร้านนำโชคถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วยี่สิบห้าปีเริ่มต้นจากคุณแม่เกียวนะครับเริ่มขายมาก่อนปัจจุบันเนี่ยก็เป็นรุ่นลูกก็คือคุณชัยยุทธนะครับดำเนินกิจการต่อ มาร้านนี้นะครับมีเมนูมากมายให้เลือกชิมครับทั้งยำสองไข่ ปลาโคนผัดพริกขิง แฮ่กึ้น ซี่โครงหมูทอดแกงส้มปลากระพงแต่ถ้าไม่กินปูนิ่มทอดกระเทียมที่ร้านนำโชคถือว่าผิด วิธีทำนำปูนิ่มมาหั่นเป็นชิ้นๆใส่พริกไทยน้ำตาลทรายแป้งหมี่แล้วคลุกเคล้าให้เข้ากันตั้งน้ำมันให้ร้อนจัดจากนั้นนำปูนิ่มลงทอดพอเหลืองได้ที่ก็ตักขึ้นมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแล้วจัดใส่จานจากนั้นโรยกระเทียมและผักชีเสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดและซอสพริกจะกินเข้ากันสุดๆเคล็ดลับครับ ต้องใช้น้ำมันเยอะๆอย่าห่วงน้ำมันน้ำมันต้องร้อนจัดเท่านั้นถ้าไม่ร้อนจัดปูจะดำและอมน้ำมัน ปูนิ่มทอดกระเทียมจานละสองร้อยหกสิบบาทร้านนำโชคจังหวัดตราดเปิด สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปวันนี้อยู่ตรงหน้าเลยครับ
นี่เลยนะฮะ อันนี้ปูเนี่ยมันจะต้องนิ่มนะฮะ
ครับ
ถ้าไม่นิ่มไม่ได้
ครับ
เคยพยายามเอาปูทั้งกระดองที่มันไม่นิ่มมาผัดดูแล้วนะฮะ
ไม่นิ่ม แล้วเป็นยังไงครับ
เป็นยังไงครับ
ฟันหักสิฮะ ปูนิ่ม
นี่
เออ
ของเขา
นี่นี่
เด็ดจริงๆ วันนี้นะครับโชคดีมากเลยว่าไม่ได้มาแต่ของอย่างเดียว
ครับ
เจ้าของมาเองเลยทั้งสองท่านเลยอยู่ตรงนี้ครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณ
มากครับ
ครับ
มากครับ สวัสดีครับ สวัสดี นั่นลูกชายใช่ไหมครับ นั่นลูกชายนะครับ และนี่ก็คุณแม่
อ
นะครับ
มาเลยมาแต่
ืม
ต่อไปเขาจะส่งทอดกิจการให้
เช้าเลยบอก
อ่
แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
า
ผม
เขาจะส่งให้แล้ว
เขาบอกว่าเขาต้องมาเสิร์ฟแล้วก็ทำให้ทานที่นี่เลยเพื่อ
โอ้โหท่าน
ครับผม
จะให้ได้รสจริงๆนะครับแล้วก็น้ำจ้ง
ผู้ชม
อ่า
น้ำจิ้มนะฮะโอ้โหหายห่วง
อุ๊ย
อ่
ปู
อุ๊ยกล้ามมันอะ
า เอาไหม
ปูนิ่มจริงๆแล้วเลือกตรงไหนก็ได้เพราะอะไรรู้ไหม
อืม ครับ
เพราะ
เพราะ
ทำไม
อะไรฮะ
อะไรครับ
ครับ
เพราะมันนิ่มไปหมด
อ
อื
ื
ม
ม
ให้คุณผู้ชมดูตัวนะครับเนี่ยโอ้โหนี่ขาเลย
อืม
อร่อย
นะครับ
อร่อย
จิ้มอะไรดีอ่ะมันมีสองน้ำ
อร่อยอร่อย
โอ้โห
จิ้ม
ซีฟู้ดซีฟู้ด
อืม
นะฮะ
อืมอร่อย
อืม
อร่อยอร่อยอร่อยอืม
ตายแล้ว
อืมอืมตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
อื
นิ่มมากๆ
ม
อืม
ท่านผู้ชม
อือหือ
อร่อยจริงๆไม่รู้ว่าเขาเอาแป้งอะไรทอดนะครับอันนี้ได้อร่อยขนาดนี้มันได้ความ หวานความมัน
แล้วตัว
คมมาก
แล้วตัวแป้งไม่ได้หนาและตัวเนื้อปูครับพอเรากัดผ่านแป้งเข้าไปเนี่ยมันก็ยังมีความหวานของตัวเนื้อปูอยู่เมื่อกี้ผมทานแบบคำเล็กๆที่ไม่แบบโดนน้ำจิ้มเลยนะฮะ
อืม
มัน ช่วงขาเขาเนี่ยโอ้โหกรอบกรุบกรับเลยมีความสุขมากเป็นไงคุณโก้
อ่ะเรียกว่าทานเนี่ยจับกินอร่อยมากแต่ว่าเราอาจจะเลอะมือนิดหน่อยนะครับ
ว้าย
อาจจะอาจจะมีเลอะบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่เป็นไรถ้าเลอะนี่เราก็เช็ดเราก็เช็ดซะนะครับ
ว้าย จะเป็นคนที่ยิงเหมือนโตเอ
อือหื
้
อ
ย
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ
พี่พี่แป้ง
ฮะอะไรเหลืออะไรเหลืออะไรเหลือ
เออ
ไม่ ลืมเรื่องเมื่อกี้ไปนะครับไม่เลอะแล้วมือไม่เลอะนะครับ
ครับ
ใช่ครับผมแต่เสื้อหนูเลอะมากเลยตอนนี้
อย่าพลาดนะครับไปจังหวัดตราดนะฮะต้องไปที่ร้านนำโชคปูของเขาอร่อยจริงๆได้ความรู้สึกได้ใจจริงๆพักตรงนี้สักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยว
ครับ
พบกับช่วงต่อไปของรายการ ช่วงต่อไปก็ยังมีอะไร เด็ดๆดีๆกันอีกเยอะหนึ่งพักสักครู่เดียวครับ
ไม่มีอ่ะ
ขนมดอกจอกครับ
นี่คือความสวยเขาอ่ะโอ้โห สวยมากแล้วมีงานเนี่ยเป็นชิ้นงานเนี่ยแทรกอยู่หมดเลยสวยมากขออนุญาตนะครับ
น่ารักมาก
นี่นะครับปึ๊บ
เบาๆ
ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
ครับ Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
YouTube
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืมอย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
เออไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับ
อ่า
ครับ
ติดตามเราได้ทาง YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
เออ เออ
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
อักอักนี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมา
สับตะไคร้เหรอ
ครับ
เลย
สับตะไคร้
ไม่ใช่
subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน